ยิงฟรียิงฟรีต้องได้น็อกหนึ่งสวยๆจากบรูโน่ครับ
มาดีกว่าครับผม
อ่ะมาครับผมนะเกมที่สามครับผมนะเป็นแดนชำระ
ไหนขอกอที่มันเกี่ยวกับดีดนิดนึง
ก็เกี่ยวกับดีด
บาปนะครับคุณผู้ชม
เกี่ยวกับความดีดเรื่องดีด
วันนี้แข่งทั้งหมดหก
ดีดนะฮะดีด
เออเรื่องดีด
โดดหกเกม
ที่ว่าไปสูง
เออ
ผมเองยังขาดคนจูงมืออยู่ข้างใจ
นะครับหกโดดเอ้ยเปลี่ยนคนพากย์ด้วย
เออโอ้ตอน
เปลี่ยนคนพากย์ด้วยว่ะ
นี่ไงนี่ไงสูงกระจูง
อ่าโอเค
เออผมเอาเอฟเฟกต์มาแล้วนะครับทุกคน
เออ ใช่แต่หูกระจูงคนอกหัก
นะครับผมไม่มีใครฟังเสียงเอฟเฟกต์ผมก็จะ
บ้านโอเคตัดจบ
หูกระจงหูกระจง
นั่งฟังคนเดียวนั่นแหละ
เอาหูกระจง
ไม่หูกระจู
เออปกติจะไว้ตบมุกกับคนดู
โอ้ยไม่น่า
สระอู
โบบาโบบานะวันนี้เงาเงาครับ
โอเคดูฮะสำหรับทางด้านของไอ้แต่ของเราจะอยู่ในทีม number seven นะครับดู point ตอนนี้ที่เกิดขึ้นอันดับหนึ่งราวแน่นอนอันดับสอง
ครับผม
ดี อี เอนะผู้คว้า
ราว
Booyah ไปในเกมที่สองนะฮะ
ทีมราวทีมเล้า
ไอ้แต่ของเราอยู่อันดับที่แปดยังไม่พ้นโซนอันตรายนะตำแหน่งสุดท้ายที่เราต้องการนั่นคืออันดับสามนะครับ
ครับผม
แต่ว่ายังไงก็เชียร์ให้ไปถึงอันดับหนึ่งอยู่แล้วล่ะใช่ครับผมหนึ่งสองสามในรอบ play-in จะได้เข้าไปสู่รอบเพย์ออฟนะครับนั่นคือที่ที่เราต้องไปอยู่นะ
ขั้นต่ำคืออันดับที่สามนะครับหนึ่งสองสามจะได้ไปต่อ นะครับผม ใช่ครับ
ไม่มีข้อบังคับ ไม่มีข้อห้ามทั้งนั้นเราต้องไปตรงนั้นให้ได้
สู้ๆต้องไป ต้องไปเท่านั้นนะครับผมนะไม่ไปไม่ได้
และมาดูกันดีกว่าในเกมนี้แต่ละทีมที่ลงไปพื้นที่ต่างๆนะและ
นะครับ
อืม
ของเราก็เป็นอย่างที่ผมบอกจริงครับลงตรงทุ่งหญ้าซึ่งเป็นที่ประจำ
ครับผม
เออ
แต่ที่เสี่ยงหน่อยที่ผมค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นห่วงนะสำหรับทีมแม็กซ์ของเรา
เป็นไง ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไปเข้าวงไวแล้วบางทีไปเจอ
ตอนนี้มีหลายทีมที่เรา
เนี่ย
เราต้องรู้ในพลาดครับผมนะ ดี อี เอ
First
นะครับเล้านะครับผม
Bravo ครับ First Rider Bravo จากอินโดนีเซียซึ่ง
แล้วก็ First Rider First Rider ทำเราแสบมากเมื่อกี้เขายิงเราฟรี
เป็นคู่ปรับเราเหมือนกันครับ มาอยู่ข้างหน้ารวมถึง
เขาเป็นคู่ปรับเราใช่ไหม
เออ First Rider
ใช่
อ่า
เนี่ย
อินโดนีเซียนี่คือมาเลยทั้งคู่ปรับทั้งกอง
อันนี้คือ
นะฮะ
เชียร์ทั้งผู้เล่นเลย
คือเมื่อไหร่ที่เขาเป็นอินโดนีเซียปุ๊บเขาเป็นคู่ปรับเราทันที
วิน้ำผมหมดอะทุกคน
ใช่
คอแห้งแล้วเนี่ยเหลือ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อน
จะหมดแล้วนะเนี่ย
เป็นคู่อริกันเขาบอกว่าเราเขาขิงเขาเขาก็ขิงเรา
อ่าเป็นคู่อริคู่อริ อ่า อารมณ์เหมือนแบบอยู่โรงเรียนตรงข้ามกัน
ใช่
แล้วเราก็เป็นคู่อริกัน
อ่าใช่
สุดยอดสุดยอด
จัดเต็ม
เฮ้ย
ครับ
นี่แล้วดูทีมลาวส์ครับนี่ก็เล่นโซนด้านบนบอก
อืม
ครับผม
เลยว่าตัวที่เมืองประจำของเขาเนี่ยจะเป็นในโซนของทางแยกด้วยแต่
<coughs>
ครับ
พอไหลตามการการบินมาเนี่ยน่าจะเลือกที่โมสเฮาส์มาครับฟาร์มสบายอยู่ว่าถ้าทีมลาวส์อีกสักพักใหญ่เลยกว่าจะมา
อืม ครับผมเส้นทางการบินนะเข้าอูเซเว่นเกมที่เราก็เล่นดีครับ คะแนนยังอยู่อันดับหนึ่งเพราะเก็บคะแนน score kill มาเหมือนกันครับแม้ว่า ดี อี เอ จะได้ Booyah มาในเกมที่แล้วเนี่ยก็ยังอยู่ที่อันดับสองแต่ว่าห่างกันแค่หลักสามคะแนนเท่านั้นนะสามสิบสามสิบเอ็ด
อืมแต่ห่างกันน้อยนะ ทั้งที่เราก็อันดับดีนะครับเมื่อกี้นะ
เฟอร์ไรเดอร์อยู่ที่สามยี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งถ้าเกิดตัดคะแนนตรงที่สามเนี่ย
แสดงว่าคิวก็สำคัญมากๆไม่แพ้กันครับเพราะว่า
ห่างกับเราอยู่ร่วมยี่สิบ คะแนน
ดี อี เอเมื่อกี้แกช้าหลายทีมเหมือนกันครับแล้วแกแชมป์ไง
ร่วมยี่สิบคะแนนเท่ากับว่าจริงๆเกมนี้เราควรต้องเก็บ Booyah ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นแกได้เยอะแน่นอนสำหรับ
แบบให้กำลังใจก่อน
อืม
คะแนนครับ
มี
นี่ครับ Singularity ครับผม Invisible นะครับอันดับที่เจ็ดนะครับตอนนี้เราต้องแซงให้ได้
ยังไม่เยอะ อันดับหนึ่งได้สิบสองนะ สู้ต้องได้โอเคก็คือเราต้องได้ Booyah แล้วก็ได้สักแปด kill แล้ว
สี่คะแนนเอง
พุ่งเลยพุ่ง
สุดจัด
นะครับ
พุ่งแบบพุ่งทะยาน
อ่าพุ่งทะยานเลย
ครับ
ครับ
มาดูมาด้านตรงนี้กันต่อนะสำหรับ
อืม
ตรงโซนนี้ครับมี เอช คิว Esport ครับจากเวียดนามครับผมลงโซนฟ้าถึงสองครั้งด้วยกัน
ฮะ
ครับ
เกมที่แล้วเขาลงฝั่งซ้ายตรงด่านทะเลทรายนะครับตรงเขาวงกตก็เป็นโซนฟ้า
อืม
เฮ้ยผมมัน
อีกเช่นกัน
ผมผมมันชี้อย่างงี้วะหรือว่ามันเป็นผมสั้นวะ
ใครที่ดูรายการของเราอยู่นะครับ Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ
ผมผมแปลกๆนะทุกคน ผมไม่ได้คุยกับใครผมคุยกับคนดูนะ
ชวนเพื่อนมาเชียร์กันเยอะๆ
คนที่ดูเป็นคลิปอ่ะ
เชียร์ไทยใส่เต็มนะบอกเลยว่าเราเชียร์ไทยใส่เต็มกันไปทั่วประเทศแล้ว
เพราะผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ <laughs> ผมไม่ได้ไลฟ์นะไม่ต้องแปลกใจนะเห็นผมคุยคนเดียวอ่ะ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสออกไปนอกบ้านแบบจำเป็นจำเป็นหน่อยอ่ะคุณจะได้เห็นป้ายของทีมไทยเพียบไปหมดเลย
ผมคุยกับคุณนี่แหละที่กำลังดูผมอยู่นี่แหละ
แล้วดูครับพี่ไบค์ตรงนี้นะ
ครับ
อืม
ขยับมา สองทีมครับนิวแก๊งครับทีมเจ้าบ้านจากสิงคโปร์ครับตอนนี้ผลงาน
ครับ
เฮ้ยอันนี้ใช่ไหมทีมผู้หญิงล้วนอ่ะใช่ไหม
ยังไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ฮะอยู่อันดับเก้านะ ก็เขาอยู่อันดับท้ายสุดของทัวร์นาเมนต์นะตอนนี้เลยแต่ว่ายังเหลือเกมให้พวกเธอแก้ตัวอีกเยอะครับ
อันนี้ใช่ไหมทีมผู้หญิงล้วนอ่ะ มีร่าครับ แล้วตรงนี้มีประเด็นครับผมนะเจอกับทางด้านของ Singularity Invisible ครับ
ซัดเข้าไปก่อนไทสันตรงนี้ลงไปนะของเราที่เปิด เล่นก่อนเลยครับแล้วเสียโคโนไปครับ
แล้วเปิดไปตรงนี้ยังไงยังไม่น็อกครับหอยสังเอาเลยครับ
มีการเคลื่อนย้ายไปเหมือนกันแล้วเขาหลบไปหลังกำแพงได้แบบนั้นไม่น่าจะได้ยิงต่อ
เอาแล้วฮะคุณผู้ชมครับ first blood จะเป็นของเราหรือเปล่าครับเออถ้าทีมอย่างเงี้ยเราพอฟัดพอเหวี่ยงครับ
เจอทีม จากรัสเซียครับสไตล์ของทีมรัสเซียจะเป็นแนวการยิงระยะไกลครับแล้วถ้าเขาเล่นที่กำบังเขาจะเป็นทีมที่เล่นที่กำบังแล้ว
นะครับทีมที่แบบไม่ได้ตึงมากครับคุณผู้ชม ทีมอันดับที่เจ็ดนะครับตรงนี้
จากระยะได้ดีมากๆครับ
ทีมมีขานะ
มีโอกาสครับผมนะเจอบราซิลที่ใจคอไม่ค่อยดี
มีขารัสเซีย
คือจริงๆจริงๆโลโก้ทีมเก่าเขาจะเป็นเป็นปีกนกเป็นฟีนิกซ์
เท่าไหร่ครับ
อืม
ครับผม
คือจะเป็นทีมเก่าชื่อไซเลนแต่ว่าชื่อ
อุ้ย ก็มีนะทีมชื่อไซเรนอะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
รอบหน้า <laughs> เขาเปลี่ยนเพราะมันซ้ำหรือเปล่าสินะ
อ่าไม่แน่ใจนะตรงนี้นะตรงนี้แล้ว เอส จี ก็ชื่อยาวอยู่นะเขาย่อมานะ Singularity Invisible
ใช่ครับ เป็น Singularity Invisible มันคือความเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่มีวันพังทลาย
แล้วยิงฟรียิงฟรีต้องได้น็อกหนึ่ง
ตอนนี้เป็น ซีนะ
แล้วตัวมือตรงนี้ไม่เป็นนกอินทรีเลยฮะตรงนี้กลายเป็นศพไปแล้วครับลงไปน็อกดาวน์ก่อนฮะแล้วก็ในคิวฟีดตัวไทซันตามไปเล่น
สวยๆจากบรูโน่ครับ สวยงามครับผมแล้วเป็น
กับตัวนิวแก๊งมาด้วยครับแล้วตรงนี้เจหายไปก่อนไซเบอร์แบร์มาช่วยไม่ได้แล้วบูโน่เก็บตัวของเมอร์ไปครับ
first blood โอ้โหเราไม่ได้ first blood ว่ะ โอ้ยคนได้ไปครับผมนะสำหรับ เอส คิวครับกำลังจะเท่เลยแล้วบรูโน่
เอคิวเองก็ตัดมากับทางนิวแก๊งเหมือนกันครับ
แล้วบูโน่ตรงนั้นไปเล่นโดดเดี่ยวเกินไปครับทางหน้าของปุกกอพยายามจะเข้าไปเล่นกับทางหน้าคานิรอฟคานิรอฟวนกลับมาตรงนี้กลางโคโนได้ก่อนแล้วดาวลงไปคานิรอฟสามารถที่จะซ้ำได้แต่เรื่องที่ยังไม่ซ้ำไม่กระทิ้งและฉากตัวไปพันยาก่อนแล้ววนกลับมาซ้ำศพตรงนี้
โอ้โหเล่นละหนึ่ง ต้องเอาครับตรงนี้ต้องเอาครับผม เฮ้ย สุเฮ้ยไม่ใช่
ได้หรือเปล่ารอลุ้น kill feed ดูดีเลยฮะทางด้านของ เอช คิว ตามไปเคลียร์ตัวนิวแก๊งและนิวแก๊งจบอันดับเก้าอีกหนึ่งครั้งครับ
เฮ้ยเหลือคนเดียว
เก้าครับหลังจากเจอกับ เอช คิว ครับและคาราเมลคนเดียวจากระยะไกลตรงนี้
เฮ้ยไม่ใช่เหลือสองคนครับมีคาราเมลด้านบนแล้วบูโน่น้องครับสองสองเฮ้ยบูโน่ใจเย็นบูโน่
ไม่ได้ครับทางด้านของบูโน่ตามไปเก็บคิวล็อกตรงนี้มาก่อนครับไม่รู้ว่าฉุบเพื่อนขึ้นมาได้ไหมครับตัวหน้าของเฮคิวตามมาเล่นตรงนี้ครับตัวมันจะเก็บบูโน่หายไปด้วยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ลำบากแล้วฮะ
คือเพื่อนน็อกดาวน์ลงหมดเลยฮะตัว เอ เอ แล้วคนที่อยู่ไกลที่สุดคือคาราเมลแทบจะไม่มีโอกาสไปช่วยเลยหรือเปล่า
โอ้โหต้องทิ้งครับอย่างนี้เขาชุบกันได้ด้วยครับ
เอส เอ็น จี สามารถที่จะยิงกดคาราเมลไว้บนเนินเขาตรงนี้ครับ
โอ้เสียดายครับผม
แล้วค่อยๆปล่อยเพื่อนของ เอ เอ เฉาตายไปทีละตัวก็ได้ครับปุ๊กก๊อฟไปก่อนคนแรกครับ
นี่นะมาเล่นถิ่นรัสเซียครับผมโซนมาดักได้ดีครับแต่ก็ต้องบอกว่าทาง
โอ้โห
โอ้
รัสเซียเองตั้งรับของ
เกมนี้
เอได้ได้ได้ดีเหมือนกันนะแล้วไทยแต่ออราวต้องบอกว่าเขาพยายามแก้ปัญหานะวิ่งตัดเข้ามาแทรก
อืม
เรื่อยๆอยู่เหมือนกันครับรวมถึงการตัดการเดินในการโซนของ เอส จี ได้ด้วย
โอ้เสียดายจังหวะเมื่อกี้ที่เข้าชาร์จเราเข้าชาร์จทีละคนเว้ยคุณผู้ชม
แต่แล้วไปพลาดเจอเวกเตอร์ปืนคู่เข้าไปอากิโบตรงนี้
ผมเห็นสองคนคือผมมั่นใจว่าได้
พลาดไปเลยครับ
ไม่เพียงพอครับไม่เพียงพอครับแม้ว่าจะตัดได้แล้วตอนนี้น่าจะหายไป
แน่ๆแต่เสียดายแล้วเอสคิว เกมนี้เก็บสี่คิวเลยครับ
สามคนแน่ๆครับ
โอ้
กับการเหลืออยู่แปดทีมยี่สิบแปดคน
ใช่ครับ
เสียดายที่เราเข้ากันทีละคนครับเมื่อกี้
ตั้งแต่ต้นเกมเหมือนจะเป็นเรื่องหนักหนาแล้วนะ
ครับผมต้องบอกว่าทางคนดูเองเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านก็จะเข้าใจว่าลูกซองเนี่ยเป็นปืนไม้ตายปืนเด็ดแต่อย่าลืมนะว่าต่างประเทศเนี่ย
โหเด็กแว้น มึงแว้นดึกขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เอส เอ็ม จี อย่างเวกเตอร์หรือว่า เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยเป็นปืนโนหนึ่งของต่างประเทศนะครับ
ครับคือแต่ละประเทศเขาจะมีปืนมีอะไรที่เขาถนัดแตกต่างกันแหละฮะ
ใช่
โอ้โหเหลือคนเดียวแล้วฮะคุณผู้ชมครับ
มันก็ต้องศึกษาด้วยครับแล้ว เอ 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 ฮะ
ต้องทำแค่อันดับแล้วล่ะเพราะว่าคิวผมว่าไม่น่าได้แล้ว
คนเดียวเลยครับในที่เหลืออยู่ครับ
คาราเมลนั่นเองครับเอาตัวรอดกันต่อครับหลังจากไปเจอถิ่นรัสเซียมา
หนึ่งสองหนึ่งสามเนี่ยเจอยังไงก็ตายแน่นอนครับระดับโลกฮะคุณผู้ชม
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเอาคะแนนอันดับมาให้ได้ก่อนนะครับสำหรับในเกมนี้ของ
ต้องเอาคะแนนอันดับให้ได้ครับตอนนี้
เอ เอค่อยๆเก็บไปทีละเกมครับนี่คือครึ่งทางของการแข่งขัน
ใช่ครับ
อย่างน้อยต้องขยับตัวเองขึ้นไปอยู่ครึ่งของตารางแรกให้ได้ครับ
ใช่ครับต้องต้องทำไม่ได้ครับต้องต้องขยับคะแนนให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่
นั่นคืออันดับที่ห้า
ขยับไปเรื่อยๆนะส่วนกอตแมนตอนนี้ครับขึ้นมา
จะทำได้นะครับ ไม่งั้นไม่ทันครับผม
แคมไซครับแต่ว่า
ในขณะที่แบบแต้มเราไม่ขึ้นแต่แต้มต่างชาติเขาขึ้นรัวๆนะครับ
ครับ
ไม่งั้นไม่ทันจริงๆครับ
มาดูแล้วทีมนี้ยังคง
ต้องการแค่สามทีมเท่านั้นครับ
อยู่อันดับได้ดีอยู่นะเกมที่แล้วนี่เขาก็ ยื้อไปถึงหนึ่งในสามเลยนะ
ครับ
ในช่วงของวงสุดท้ายในหนังทะเลทรายนั่นเองครับ
อ่ะเอาใจช่วยกันต่อไปครับผมนะ
อยู่อันดับที่ห้าฮะมีทั้งหมดสิบแปดคะแนนเท่ากับทางด้านของวาซาร่าด้วยนะ
เหลือคนเดียวครับ Attack All Round ครับคุณผู้ชม โอ้โห
โซนขึ้นมา
ไปโดน red zone ไปสักทีมไป
แรกนะ
บึ้มพร้อมกันหายไปสักทีมหนึ่งไป
เข้ามาครับแปดทีมแปดทีมตรงนี้ครับ
สาธุเพียง
วายอะไรอย่าทำผมเลยฮะตัวของทางด้าน
บึ้มลงมาสักลูกไปตายยกทีมสี่ทีมไปสี่คนไป
คุณจะตั้งแบบความหมายสัญลักษณ์ได้นะ
ผมชอบผมชอบอยู่ทีมเดียวนะ <laughs> เพราะว่าโลโก้เขาน่ารักไง
โอ้ ย ออกมาซะแล้ว
แหมยกมือไหว้แต่ก็บอกปรบมือขึ้นมานี่อาจจะแปลกๆเลยนะ
ครับ เหมือนเป็นการแบบภาวนานิดๆตัวดี
อ่า
เอ ครับทีมแชมป์ในเกมที่แล้วครับกลายเป็นว่าทีมที่ปะทะในช่วงต้นน่ะมีแค่สองทีมคือนิวแก๊งแล้วก็ตัวของ เอ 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 แล้วก็
ครับ
เสียหายไปทั้งสองทีมครับทีมแรกนี่เสียหายถึงขนาดจบอันดับเก้าเลยทีเดียวสำหรับทีมเจ้าภาพ
ใช่ครับ เจ้าภาพดันไปเจอตัวแข็งด้วยครับจากทางเวียดนามอย่าง
อืม
เอช คิว Sport ครับ อันนี้ เอฟ อาร์ ครับ First Raider Bravo จากอินโดนีเซีย
เราไม่เห็นจังหวะไฟแล้วนะทุกคนเกมเนี้ย
ไล่เข้ามาแล้วเอช คิว
<laughs> เหลือคนเดียวแล้วอ่ะ
เจอนะ ที่
ครับ
ดูจากการเดินครับเอช
โอ้เหงาเลยอ่ะ
คิว นี่เป็นทีมที่ไม่ค่อยรีบเข้าวงเร็วสักเท่าไหร่ครับชอบเล่นขอบวง
เออเอสคิวแกใจเย็นนะ
เดินซะเยอะครับ
ผมว่าถ้าแกจะผ่านแกคงผ่านเพราะคะแนน
ตรงนี้ครับยังไงครับจะตัดไหมฮะ
ไม่ค่อยเข้าปะทะนะทาง
อันดับนี่แหละเอสคิว
เอช คิว
เนี่ย ผมว่านะ
เกมที่แล้วก็ช้าเหลือเกินกว่าที่จะเริ่ม fight เริ่ม battle ครับเห็นเต็มๆนะตรงนี้ทางด้านของตัววี
แกใจเย็นจัดเลยอ่ะเกมเนี้ย ไม่ใช่เกมนี้ทุกเกมแล้ววีเคเปิด
เอ็กซ์ ครับเข้าไปเคาะใส่
ยิงกันเข้าไปยิงกันเข้าไป
เอฟอาร์ ไปก่อนรถไฟไหม้ไปละไม่รู้ว่าได้ใช้พื้นที่ position ก่อนที่จะขับข้ามสะพานมาหรือเปล่าครับตรงนั้นมันเป็นทางเดี่ยวที่ต้องพุ่งออกมาทางนี้อยู่แล้ว
ยิงกันให้ตายไปข้าง ไม่ตายอย่าหยุดยิง นะครับ
หลบไปเรื่อยๆได้กลาง ice wall ด้วยแล้วหลบไหลไปตามต้นไม้ทีละต้นนะ เอฟ อาร์ แกมีสวนนะนะ วี เอ็กซ์ กลับมาด้วยครับแต่เหมือนจะเป็นทางด้านของ เอฟ อาร์ ที่เหมือนจะเสียเปรียบมากกว่าเพราะ วี เอ็กซ์ค่อยๆยิงกดไว้
อู้เขาใช้ Woodpecker กันนะคุณผู้ชม
ครับว่าจะเปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่าครับ
แบมแบมแบม
ไฟ
สเปรย์ไป
แบม
เตอร์
สเปรย์ไปเรื่อยๆครับทางด้านของตัวเอง
ถนัดใครถนัดมันเนาะคุณผู้ชมครับตรงนี้แล้วอ่าเหมือนเปิดได้ด้วยครับโจ๊กเกอร์ครับผม
ได้ดีครับน็อกด้วยครับ จากโจ๊กเกอร์ครับจาก เอฟ อาร์
จะตามเข้าไปต่อได้หรือเปล่าครับพื้นที่ตรงนั้นพื้นที่โล่งนะถ้าเกิดเข้าไป
เอาเลยหรือเปล่าเอาเลยเหมือนจะเอาครับผมวีเค ครับ
rush ตรงๆเนี่ยจะโดน เอฟ อาร์ สวนกลับมาได้แล้ว เอฟ อาร์ กลาง ice wall แล้วถอยไปลึกเรื่อยๆครับ
อุ้ยเราวิ่งเข้าเลยเหรอเจ็ดเคไม่มีลงไม่มีรถเลยว่ะ
ซึ่งก็เป็นจังหวะประจวบเหมาะที่วีเอ็กซ์ จะใช้ไล่ตามพอดี
โอ้ถ้าเขา counter attack และข้างบนเนี่ย
ไล่ตอนกลับมานะ ครับปกติเขาไม่ได้ประมาณนี้เลยนะ
ครับ
ถ้าเขายิงลงมานะคุณผู้ชมบันเทิงเลยเนี่ย
ไล่ต้อนเลยครับรู้ว่าเปิดก่อนได้เปรียบครับจะท่องคำนี้เสมอเลยนะ
นะครับ
ตามยับเลยครับต่อให้เป็นพื้นที่ที่แบบรู้ว่าจะน่าจะเสียเปรียบแล้วครับเพราะว่า เอฟ อาร์ นี่อยู่ high ground ด้วยโอกาส
ผมว่าเขาเน้นคิวแล้วอ่ะคุณผู้ชม
สูงมากๆครับ
ใช่ครับเราเข้าไปที่บริเวณ campsite เลยด้วยนะ
ผมว่าเขากะงัดสุดแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ซึ่งเท่ากับว่ามีโอกาสที่จะสวนกลับได้จริงๆครับต้องดู
นะครับ เพราะว่าทางด้านของ First Rider น่ะอยู่บนหัวของแกนะคุณผู้ชม
การบุกแล้วเขาทำตรงนี้ของวี เอ็กซ์ ด้วย
มันจะเป็นการวัดทีมอันดับสามกับทีมอันดับที่สี่ไว้ตอนเนี้ย
เป็นการไล่ต้อน ละเอียดทั้งคู่เลยครับท่านผู้ชมนี่คือ World Series สองพันยี่สิบเอ็ด
โซนแล้วฮะสำหรับ First Raider ครับ
อุ้ยไม่กลัวครับผมบอกเลยว่างัดสุดครับสำหรับวีเค
และ แนวหน้าครับตรงนี้โฟมแบ็ก
ครับ ถ้าแกงัดชนะแกจะขึ้นแซงไปเป็น
รอ
ไปครับคนเดียว
อันดับที่สามครับคุณผู้ชมครับ
ตัวโอบากฮะตรงนี้จะเข้าไปเล่นกับตัวของชาร์ชครับ
เพราะหนึ่งถึงสามจะได้ไปต่อครับแกอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะ
แต่ว่าได้แอล แอล จากระยะไกลอยู่ ยังไม่เปิดการปะทะครับตอนนี้ทั้งสองทีมแค่ได้แอล
โอ้น่าจะมั่นใจสุดๆครับไม่งั้นไม่ไม่น่าเอาครับเพราะว่าระดับนี้ครับ
แอลที่คอยต่อจากระยะไกลเท่านั้นครับ นี่คือการเล่นของทีมระดับโลกครับนิ่งและเงียบจริงๆ
น่าจะมั่นใจพอสมควรครับสำหรับวี เค ครับ
ใช่ครับแล้วก็แบ่งโซนได้ดีมากครับแบบไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กำบังสวนต้นไม้แล้วก็ในส่วนก้อนหินด้วยแล้วคุมมารู้เหมือน
อืม
เฮ้ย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 
ว่า วง จะไม่ไหวครับค้ำสามฮะ
โดนบีบให้อยู่แต่ว่าสวนกลับไปหาโจ๊กเกอร์อยู่ทางด้านหลังได้ครับไปเองต้องเอาตัวเองฉีกออกมาก่อนจานิโต้รับหน้าที่เป็นหัวหอกทะลวงฟันครับเข้ามาแล้วมันห่างกันอยู่แค่ผนังเต็นท์ผนังเดียวครับไอวอลตรงนี้ใกล้จะได้พังแน่ๆแล้วเข้าไปรูดก่อนเลยแล้วโอบาตรงนี้สามารถที่จะตัดได้สำหรับคนที่ชุบเข้ามาในเต็นท์ครับแล้วดูแกยิงอย่างเดียวจานิโต้ยี่สิบห้าเข้ามาสวนแล้วโอบาต้องดาวลงไปเหมือนกันครับพยายามที่ชุบเข้ามาแต่ว่าตัว
เอาครับผมแล้วด้านแหละครับโดนสวนไปสองครับผมจะงัดแล้ว trade ได้หนึ่งคนครับ แล้วชุบครับผมตรงนี้ชุบมาได้หนึ่งคนใส่นัวใส่นัวนะครับผม
เอฟ อาร์ก็ไม่ปล่อยแล้วเข้ามาเก็บตรงนี้แล้ว แอล แอล
เหมือนจะเสียเปรียบครับผมนะเป็น First Rider ที่ทำได้ดีกว่าครับแล้วคนสุดท้ายเรียบร้อยวีเคจบอันดับที่แปดครับ
รับจากทางด้านหลังมามาเข้ามาเป่าวีเอ็กล่วงลงไปครับแล้วเกมนี้เหลือแค่กี่คนครับหมดเกลี้ยงแล้วเป็น เอฟ อาร์ที่เก็บได้ไทยเลยสี่ห้าสี่คิว
เช็ดเข้
โอ้โห
น็อกแรกนะของ ครับที่สามารถน็อกได้นะแล้วตามมาซ้อนเก็บไปได้ดีครับแล้วก็ทำให้ตัวเองก็เข้ามาตีหลังนะอ้อมมาได้ครับทำให้ไวเซอร์ก็พลาดท่าไปครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่าทางไวเซอร์เองเขาเล่นแบบคอนเซ็ปต์แบบเปิดก่อนเหมือนจะได้เปรียบนะ
โอ้โห จังงัดเขาโดนเขาสวนครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับวี เคครับผมนะจบแล้วครับ ไม่เสียงเอฟเฟกต์ผมดังจังวะแป๊บนึงนะคุณผู้ชม
แล้ว จี ดีพี
โอ้โห
ตรงนี้ตัวรีมายสวนตัวนินจากลับมาครับได้ขอก่อนด้วยนะสองนัดแต่ว่านินจาสวนกลับมารีมายต้องกลับไปคิดไปทบไปทวนไปทันเลยฮะ
กับไป
ไปคิดไปทบไปทวนไม่ทัน
ทางอืม
โอเค
ต้องเล่าประวัติศาสตร์ของตัวไวซ์ร่าเมื่อกี้ก่อนแกไล่ตามมาตั้งแต่แรกนะ
ครับ
แล้วสุดท้ายตัวเอฟอาร์
อ่ะเราขึ้นมาครับผมนะตอนนี้เราอยู่อันดับที่แปดอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ
เขาจะถอยตั้งใจจะถอยอยู่แล้วแหละแล้วก็ถอยในจังหวะที่ดีเข้าไปในบริเวณทางซ้ายได้อาจจะได้สวน
ต้องลุ้นให้ Singularity ที่เขาคิวเราไปเนี่ย
มันมั่นใจเกินไปด้วยแหละเพราะว่าเขา
พลาด
อืม
โซนมาแล้ว
นะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เรามีเก้าคะแนนครับ
ด้วยความ ไรเดอร์เองก็สามารถ
ครับ
คุมด้านนอกมาครับ
โอ้แต่ถามว่าไกลไหมไม่ไกลนะคุณผู้ชมเก้ากับสามสิบเนี่ยไม่ไกลเกมเดียวถึงครับถ้าเกิดว่าเราแชมป์เราคิวเยอะเนี่ย
ทางไรเดอร์ ทำให้ดันเข้าไปเล่นฝั่งเขาไม่ได้มั่นใจจนเกินไปครับจนการเดินเกมอาจจะพลาดได้ครับ
ถึงครับ นะครับแต่ระหว่างนี้เราก็ต้องทำคะแนนไปเรื่อยๆครับไม่งั้นเขาก็จะแบบหนีเราไปเรื่อยๆอะคะแนนอะ
ไวซ์เลอร์เคยจบอันดับที่แปดไปเลยนะครับตอนนี้เอ เอเหลืออยู่หนึ่งคนถือว่าน้อยสุดในบรรดาทีมที่เหลืออยู่ทั้งสิบเจ็ดทีม
สมมุติเราได้สิบคะแนนอย่างเงี้ยเขาสี่สิบเนี่ย
ใช่
ระยะห่างมันจะเริ่มนะครับมันจะมีความแบบ
ลงมามีคะแนนด้วยนะ ที่
เริ่มห่างกันเยอะนะครับผม
มาแล้วนี่ครับ
ลงไปลู่แล้วครับ
แล้วตรงนี้
โอ้โห
จบแล้วครับ พูดถึงก็ไปเลยอันดับเจ็ดฮะ
เจอเล้าอีกแล้วเหรอ
เกมแรกเนี่ยอันดับเก้านะเกมสองอันดับหก เกมสามจบที่เจ็ดครับ เอ เอ
โอ้แล้วท่านผู้ชมครับเจอเล้าปิดถึงสามครั้ง
อืมแต่มันต้องเป็นอย่างนี้แหละนี่แหละครึ่งทางแล้วเดี๋ยวดูอีกสามเกมถัดไปครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ทีมไทยจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ให้ได้ดูกัน
โอ
เอาล่ะครับพลัง
้เอา
จริง
แฝงใช่ไหม
แล้วครับคุณผู้ชม
เออพลังแฝงมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องแบบ
เออ
อยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวพอสี่ห้าหกเนี่ยมันจะระเบิดพลังออกมาสำหรับ
โอ้ย
เอ เอ
ชูมือแบบบอลเกกิ
ขอเป็นอย่างนั้นครับ
ไหนโกโงกุล
อืม
ส่งพลังให้ เอ เอ ครับผม
เราต้องช่วยกันส่ง
ใช่
ส่งพลังส่งพลังครับ
พลังใจแล้วล่ะ
ใช่งั้นส่งใจ
ส่งพลัง
<laughs> ส่งใจเชียร์ไทยใส่เต็มท่านผู้ชม
สู้ๆครับ
ใช่แฮชแท็กมาเลยนะของปีนี้นี่ครับผมแต่
อืม
เอช คิว ครับขยันเดินจริงๆนะเดินอ้อมมาแล้วแบบหามุมเล่นอยู่ครับผมเดินเก่งจริง
เอช คิว ไม่เล่นนะ เอช คิว อ่ะคือไม่ยิงด้วย
เน้นเดินครับช่วงวงสองวงแรกนะ
เน้นเดินครับ
เป็นสไตล์ตรงนี้ครับรวมถึงทางเบิร์ดเดอะสกายเองนะทีมรุ่นพี่ที่เข้าไปอยู่รอบ final แล้ว
ครับ
ก็การเล่นในส่วนการเดินก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเบิร์ดเดอะสกายจะเน้นแคมป์ซะมากกว่า
ผมเงียบเลยตอนนี้ ผมแบบ
นี่ฮะอ้อมอย่างเดียวครับคือ เอช คิว นี่ไม่รู้ว่าพอพ้นครึ่งแรกตรงเนี้ย
เออไปไวโอ้โหแล้วที่เยอะแยะไปเจอเล้า
เข้าไปเกมห้าเกมสี่เกมห้าเกมหกเนี่ยจะเล่นเยอะขึ้นไหมนะครับเพราะว่าหนึ่งสองสามเท่าที่เห็นคือ
ที่โล่งโคตรเยอะเรา ผมลิขิตขีดเขี่ยจริงๆฮะ
ปะทะน้อยมากเอาอันดับก่อนแล้วพอถึงวงท้ายๆที่มันต้องยิงจริงๆเนี่ยถึงค่อยเล่น
วิ่งไปเจอเล้าเฉยเลยอะ
ใช่ครับผมอันนี้
อะไรวะ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มากนะแล้วตรงนี้ครับ ดี เอ ครับผมแชมป์ Booyah ไปเมื่อเกมที่แล้วนะครับผมถือว่าเป็น
อยากดูเกมอยากดูเกมหน้าแล้วครับ
ตาย กลางนะ
เอ็มเจ็ดเก้าลอยหย่อยหย่อยเข้าไปอะตัวทางด้านนีโอนาโอครับใส่ทางด้านของรีไมล์ครับแล้วรีไมล์ระเบิดตัวแตกตรงนี้ไปก่อนจะเข้าไปเก็บได้หรือเปล่าครับมีคนพยายามจะฉุดมือขึ้นมาน่าจะฉุดได้แล้วเข้ามาเจอตรงนี้การโคโนกันไว้ได้ก่อนแล้วตามเข้าไปยิงในระยะไกลครับอาร์เทมิสเข้ามาร่วมตรงนี้ทางด้านอาร์คูโร่ไปโดนอะไรก็ตามลงไปด้วยจากทางด้านฝีมือฟังกี้เอ็มครับตัวจากที่จากระยะไกลแล้วตรงนี้อาร์เทมิสก็สวนกลับมานิดนึงเหมือนกันแต่ว่าเป็นทางด้านของดีที่ตรงนี้ลำบากมากครับ
จบได้เลยไหมครับเกมนี้แล้วโอ้โหเอ็มเจ็ดเก้า เราเอสคิว ตรงนี้ เขาเวกเตอร์คู่ครับเฮ้ยเบต้านี่มันเบต้าของเวกเตอร์คู่แล้วตรงนี้มี trade จากฟังกี้เอ็มครับผม แล้วดีอีเอ ครับผมนะอย่างนี้เหลือคนเดียวครับเสียเปรียบเลยครับ สามต่อหนึ่งครับเหมือน trade มาได้คนหนึ่งแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดไปได้ครับคุณผู้ชมตรงนี้ฮะ
ตัวของจอร์ดี้นี่เป็นเหมือนเป็น top killer ด้วยนะ เราจะผ่านเกมที่แล้วมาแล้วเอช
จบอันดับที่หกแน่นอนแล้วเป็น
คิวสวนกลับมาตรงนี้
triple kill แล้วตรงนี้เอ็มเจ็ดเก้าครับผมนะเรียบร้อยครับ
เอหายสองระเบิดทิ้งมาเอ็มเจ็ดเก้าครับ
แล้ว
แปด kill ไม่เสียใครสำหรับ เอส คิว E Sport ครับ
แอดแอดโลจากด้วยครับผมเอ็อาร์
เฟิร์สไรเดอร์ตามเข้ามาซ้ำต่อเนื่องเลยครับนี่คือการ
เช็ดเค
fight ต่อเนื่องต่อหน้าของ เอช คิว ต้องดูว่า เอช คิว จะเซตตัวตรงนี้กลับมาทันหรือเปล่าครับแต่ว่าทางด้านเฟิร์สไรเดอร์ดองไปก่อนละเป็นทางด้านดักแอลที่ล่วงลงไปครับ
โอ้แล้วเฟอร์เรเดอร์แกมาแจมตรงนี้เลยเหรอฮะ
ง่วงจนล่วงเลยครับจังหวะตรงนี้
แล้วหาได้หรือเปล่าตรงนี้คุ้มไหวหรือเปล่าครับโดนล้อมมา
นะครับราชาโจรสลัดตรงนี้ครับโจ๊กเกอร์น็อกหนึ่งแล้วเก็บงานเรียบร้อยฟังกี้เอ็มแล้ว
ชุบขึ้นมาได้แล้วนะ ชุบขึ้นมาได้แล้วตอนนี้กลายเป็นทางด้านของเอช คิว เนี่ยแหละแต่ว่า เอ็มเจ็ดเก้ามันแผงลิ้นเหลือเกินครับโอ้นีโอนาโอแล้วยิงยาวเจ็ดเก้า
แต่อย่าลืมเอ็มเจ็ดเก้า นี่ไงครับ โอ้โห triple kill ตรงนี้ครับ
ใส่เข้าไปครับหายไปก่อนเลยแอมซาซ่าจำนวนคนกลับมาเสียเปรียบครับตัวของเฟอร์ไรเดอร์แต่อาร์เทมิสไปโดนตัวดาร์ก แอล แอลที่ยิงลงมาเล่นรอบบ้านเข้ามางัดตรงนี้แล้วหายไปครับ
เอาครับสองต่อสามครับผมตรงนี้ครับ
โยครับ triple น็อกไปครับโดย
ควักมาปาระเบิดมาก่อนเฮ้ยระเบิดปักไอวอลปิดครับสองต่อสองครับ
เอ็มเจ็ดสิบเก้าตรงนี้แล้วโถมเลยฮะ
ระเบิดลอยมาครับตัวนีโอนาโอตัวนี้ต้องถอยก่อน
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเอสคิว ครับ เหมือนจะไม่เอาครับผมนะเหมือนจะเน้นอันดับไปแล้วครับตรงนี้
ไปสมทบกับตัวไทซอนที่
ไม่ฝืนเล่นครับด้วยความที่มีเก้า kill แล้วด้วยครับและยังเหลือห้าทีมสุดท้ายครับ
โอ้โห แต่เขาเล่นใจเย็นนะเอสคิว
ทีมจากเวียดนามครับเอส คิว Esport
เนี่ย นะครับทั้งที่เขาจะใส่ต่อก็ได้แต่เขาเลือกที่จะถอยเอาอันดับไว้ก่อนครับ
Signature ของเขาก็ยังคงเป็นทีม เวกเตอร์นะครับที่เล่นตั้งแต่โปรลีกในเวียดนามมาแล้วครับ
ถือว่าเล่น safe พอสมควรแล้วมาเจอกับ Singularity Invisible ครับตรงนี้รอดักยิงอยู่ครับ
เสียดายจังหวะ เอ็มเจ็ดสิบเก้าเหมือนกันแล้วไทซอนไปโดนซิงคูลา อินวิซิเบิลดักหน้าครับไทซอนไม่รอดนะถ้าเป็นแบบนี้
แล้ววิ่งกลับมาซ้ายมือมีอีกหนึ่งทีมที่เพิ่งปะทะมาครับผมนะ First Rider รออยู่ครับ
และ เอชคิวครับ ล็อกซัดกันซัดเคลียร์ ไฟจบได้แล้วแต่มีคนตามมา fight ต่อแล้วทีมนั้นเป็นทางด้านเฟิร์สไรเดอร์ด้วย
โอ้โห
ใช่ครับต้องแลกครับ
มัน มันจะมีจังหวะที่เขา
เจ้ากรรมนายเวรครับคุณผู้ชมฮะ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้าซัดล่วงไปสองแต่ว่ามุมมันปิดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกำแพงบ้านหรือว่าเป็นตัวไอบอลแล้วมันเข้าไปเล่นต่อไม่ได้ครับ
เอสคิว ไม่น่ารอดแล้วครับแล้วเล้ายังอยู่ครับ
มาดูข้างในกันดีกว่ากันสำหรับทีมลอสกับกับก็อตแลนด์นะตรงนี้ ลาตินอเมริกาครับ
ผมว่า เอส คิว
เจอ
น่าจะไม่รอดแล้วล่ะเพราะว่าไปยิงแล้วครับ
อุ้ยแล้ว
ย้อยย้อย
อาอุด
แล้วเล้านี่ครับผมนะโดน เอ ดับเบิลยูสวนคืนครับจากก๊อตแพนครับ
ดาวครับแลกไปตรงนี้เหมือนจะไม่คุ้มซะแล้วครับ
จังหวะจังหวะไปยืนเลยเอ็มเจ็ดเก้าครับ
ก๊อตแพนเขาดักข้างบนครับผมตรงนี้ฮะ
นีโอนาโอฮะจะปล่อยตายวงหรือเปล่าครับแกแอบซ่อนอยู่ทางด้านหลังส่วน เอ็ม อาร์ เล่นอยู่บริเวณขอบวง
โอ้โหวงเจ็บวงเจ็บครับแกก็เช็คครับผมนะสำหรับทางด้านของ First Rider ครับ
ครับแต่ ว่าเวียดนามนี่เขาชอบไปแลกอยู่แล้วนะถ้าโจรจริง
โอ้เหมือนน่าจะปั๊มยาสู้แล้วครับเหมือนน่าจะมอบได้แหละครับสำหรับ
เอาหน่อยเวียดนาม
เอส คิวครับ
ตัดสักหน่อยตัดสักตัว
มาหรือเปล่าครับถ่วงเวลาได้เยอะนะทำให้
นีโอนาโอครับผม
First Bubble เอง First Rider เองอาจจะเข้ายากครับแล้วถ้าวิ่งไปเจอทางด้าน
ครับ
ตายครับตายครับเลือดหมดแล้วครับคุณผู้ชมเลือดหมด
First แลนด์หมดแล้วด้วยครับ
นีโอนาโอครับยาหมดแล้วครับเรียบร้อย
แล้วครับ วิ่งมาหาศพแถวนี้ครับมียาให้หรือเปล่าเก็บมา
พยายามไปหาครับแต่ด้านล่างมีตู้กดปืนครับตรงนี้ตู้กดยาแล้วลื้อลื้อแอร์ดรอป
ไม่ได้ไม่มียาแล้วก็จบอันดับที่ห้าไปครับ ถือว่าทำดีครับคิวเยอะสำหรับ
คือลื้อเอ
เอส คิว ครับอันดับอาจจะ
ซิเบอร์ครับรออยู่
ขึ้นมาอีกนะครับคุณผู้ชม
เนินเขาอะ
ถือว่าฟอร์มดีอีกหนึ่งทีมแล้วตรงนี้นี่แหละฮะก๊อตแพนแกดักอยู่
ไม่แลกนะไม่ยอมออกไปครับแล้ว ยาครับ
แล้ว แอลแอลไปเก็บนินจามานินจาสวนลงบากไปเหมือนกันน่าจะชุบไม่ได้ชูครับระยะมันไกล
แล้วครับตรงนี้ สี่ทีมสุดท้ายฮะคุณผู้ชม
เซนจีเข้าด้านขวาของเราครับผมมาแล้ว
สี่ทีมที่ไม่มี Attack All Round ครับเกมนี้
กดฮะ ขับรถมาด้วยครับแล้วอยู่ที่โลกว่าด้วยครับ
เซ็ง เหงาด้วยเนี่ย
พื้นท โซนนะครับแล้วดูโซนแล้วทางเราจะได้เปรียบมากครับ
โอ้ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับ
แพนครับนินจายังไม่มีใครไปฉุดมือขึ้นมาหรอ
First Rider ครับ
จะล่วงอยู่แล้วครับตัวของนินจา
แล้วเราแกยิงอ้าวก็อดแพนโดนสองทางครับตรงนี้แล้วนิวคิวเดอร์ขึ้นมาแทนตรงนี้ครับ
ฝั่งเอฟ อาร์สวนกลับมาได้แล้วเข้ามายิงก่อนเลยนะ แอล แอลตัดนินจาทิ้งเลยครับ เป็น New Q Leader ทันทีสี่ kill แล้วเหมือนจะน็อกดาวน์ลงไปหนึ่งคนนะแผนการของพระเจ้า
เจ็ด kill ครับผมคุณผู้ชมครับ First Rider
แอนเดสไปแล้วครับโอมาตรงนี้ทางด้านของคาม่าเลยครับคาม่าต้องรีบตามกลับมาชุบตามกลับมาพันครับ
โอ้ก็อดแพนจากรับสองกลายเป็นโดนเข้าเป็นแซนด์วิชไปแล้วครับตรงนี้
ไม่น่าจะมีใครเข้ารับช่วยแอนเดสได้ไหมแต่มีคนที่เสี่ยงเข้าไปคือตัวโอมาแล้วกำลังชุบและชุบได้ครับถอยไปเล่นหลบหลังคอนเทนเนอร์แต่ว่าเป็น
วงฉีกไปขวานู่นครับ
เอฟ อาร์ ที่เขาได้เปรียบในเรื่องของพื้นที่มากกว่าตรงเราเราต้องเคลียร์ซิงคูลาริตี้ทางด้านซ้ายก่อนปาระเบิดเก็บไปตรงนี้ไม่น่าพลาดครับแต่ว่ามีทางด้านดาร์ก
เรียบร้อย Singularity ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
แอล แอลที่เข้ามาตัดด้วยแล้วโจ๊กเกอร์ตามมาซัดตรงนี้ใส่ซิงคูล่าครับ
โอ้ ขโมยไปสองคิวได้ครับจาก
ซิงคูล่า
First Rider ครับ
อินโดนีเซียร้ายครับร้ายแล้วทำได้จริงๆด้วยจังหวะการยิงต่างๆโอมาสวนทางด้านของวิวน็อกดาวน์ลงไปในจังหวะที่ขึ้นย้าย
อุ้ยโอ้โหแกสวน
position
Singularity Visible เนี่ยเหลือคนเดียวนะครับแต่แกน่าจะอยู่ใกล้วงนะ
ครับเหมือนจะเจอนะจังหวะนี้จุดอ่อนของเขาเลยครับการโดนยิงกดมาแล้วตัวที่เขาจะต้องเอ็นเวสในการชาร์จซ้อนสาม
หรือเปล่า โอ้แต่วงมันโล่งครับจะให้วิ่งวงมันค่อนข้างโล่งนะฮะ
ภาพมันกว้างมากๆครับเห็นชัดทุกมุมแล้วซาอูนเซ
อาจจะเป็น First Rider หรือเปล่าที่ได้เปรียบตอนนี้ฮะคุณผู้ชมครับ First Rider แกสามารถ move ล่างเข้าวงได้ครับ
เว่นระเบิดซัดใส่ที่คาม่าก็แพนน็อกลงไปหนึ่งคนแล้วก็แพนบอกว่าเป็นทีมที่ เหมือนจะเป็นเป้าหมายทุกๆทีมแล้วลาวทีวีเข้าไปเก็บ point เลยครับโอมากลางไอ้วอลได้ทันตรงวิวอ้อมขวามาจะเข้ามารู้ตรงนี้ยังกลางไอ้วอลรอไม่ได้อยู่ซิงคูลา
สี่คนตรงนี้ยังไงครับ แล้ว Singularity Visible จบอันดับที่สี่ไปครับผมนะ
ตี้จบไปแล้วเป็นคิวหนึ่งได้ แอล แอลที่ ขึ้นมาแล้ว
แล้วนี่ครับผมนะเราครับผมนะเก็บไปเรียบร้อยบราซิลครับยิงรัวๆฮะตอนนี้
กันจะได้พักหรือเปล่าครับ First Rider มาแล้วครับจากอินโดครับ
ก็อดแพนเหลือคนเดียวฮะตอนนี้ฮะ
เข้ามาเหมือนรอซ้อนจากด้านในวงถัดไป
โดด้าเซเว่นเคลื่อนที่ชาญฉลาดมากครับตามเข้ามา
สี่สามหนึ่งคุณผู้ชมครับสี่สามหนึ่งครับผมนะ
ซ้ายต่อแล้วเป็นโอมาคนเดียวโอมาจบไปเหลือสองทีมที่ปะทะกันฮะ
First Rider อยู่ในวงทีมเดียวแล้วก็อดแพนจบอันดับที่สามครับผม
จะเป็นราวดับเบิลแชมป์
สี่ต่อสามครับผมคุณผู้ชมตรงนี้ครับบราซิลครับผม
หรือจะเป็นทางด้านของเฟิร์สไรเดอร์ซึ่งสองทีมนี้คะแนนอยู่ top three หมดเลย
ปาระเบิดไปเยอะๆแล้วน็อกหนึ่งจากดาร์คคอแล้วโอ้โหระเบิดเรียบร้อย
ไม่ว่าใครมาก็ลำบากนะแต่ว่าปาระเบิดดาร์ก แอลแอลน็อกก่อนตัดก่อนใส่ตัววิวไปแล้วเราเคลียร์หายหมดเลยซาอุจบไปที่ตาเฟิร์สเฟิร์สไรเดอร์หนึ่งครับคว้า
โอ้โห
Booyah ไป
โอ้โหมาครับอินโดนีเซียครับเกมนี้ สิบสามคิวครับกับหนึ่ง Booyah
เช็ดเค อิโดตบบราซิลครับ
ไม่มีจังหวะให้เลยคือเฟิร์สไรเดอร์เห็นเส้นทางการ
จังหวะเมื่อกี้ครับผมนะเข้าทำแบบเสี้ยววิสองวิบราซิลหายครับผมนะสำหรับ First Rider ครับ โอ้โหแล้วสิบสาม kill ชิบหายนะครับคะแนนแกโดดไปอีกครับ Attack All Around นะครับผมนะ เราเจอบราซิลสามรอบครับ โดนตัดสามรอบ นะครับผมอ่ะครับผมนะตารางคะแนนมาแล้วครับผมนะเป็น First Rider แกขึ้นมาอันดับที่หนึ่งโอ้โหแล้วคะแนนห้าสิบสองอันดับหนึ่งเนี่ยพี่ซันมั่นใจว่าเราไม่ถึงแล้วครับ หนึ่ง สองเนี่ยตัดทิ้งไปเลยครับผมนะให้เรากับ First Rider ไปเลยครับเราต้องมาชิงอันดับที่สามครับผมนะอันดับที่สามเป็น ดี อี เอ สามสิบหกคะแนน